อั้มอธิชาติผู้กุมความลับของแอฟทักษอร ช่วงนี้เป็นที่จับตามองเรื่องความรักอย่างหนักสำหรับนางเอกตลอดกาลแอฟทักษอรพักสุขเจริญ ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้ออกมายอมรับแล้วว่าตอนนี้กำลังมีคนคุยอยู่แล้ว ซึ่งแฟนๆก็อยากรู้ว่าเป็นใครกันนะ จะใช่คนที่คิดไว้หรือเปล่า ล่าสุดพระเอกชื่อดังอย่างอั้มอธิชาติเพื่อนสนิทของแอฟที่ได้ออกงานอีเวนต์ด้วยกัน เปิดใจพร้อมออกปากชัดเจนว่าตนไม่คิดหันหลังให้กับวงการบันเทิง คิดถึงตลอดเพราะเติบโตมาจากการแสดงละคร ที่ผ่านมามีคนติดต่อให้เล่นละครอยู่หลายเรื่อง จนถอดใจไปแล้วก็มี ซึ่งที่ผ่านมาอั้มก็ได้มีโปรเจกต์เกี่ยวกับหนัง ซีรีส์ที่อยากจะทำตั้งใจไว้หลายปีแล้ว เลยได้คุยกับเพื่อนซีแอฟไว้ เพราะอยากทำงานร่วมกับคนที่คิดถึงกันจริงๆ ซึ่งครั้งนี้ตนจะอยู่ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังด้วยดำเนินการไปได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ซึ่งแอฟ confirm คิวให้เรียบร้อย ส่วนที่อั้มแซวบนเวทีในงานวันนี้ว่าช่วงนี้แอฟน้ำตาลขึ้นคล้ายดูเหมือนจะรู้เรื่องราวความรักของเพื่อนสนิท ซึ่งอั้มบอกว่ารู้เท่าที่สื่อรู้ ถ้าอะไรที่เขามีความสุขเราก็ยินดี ถ้าหวานเกินไปก็อาจจะพาไปตรวจน้ำตาล แต่ที่ไปคอมเมนต์แซวใต้โพสต์ของสาวแอฟบ่อยๆ ก็แค่คอมเมนต์ปกติ ไม่ได้รู้อะไร ตนลุ้นต่างหาก เพราะรอให้แอฟออกมาพูดเอง เพราะไม่กล้าพูดเอง เดี๋ยวพูดผิดไปเปล่าๆ